แนะนำการท่องเที่ยวในโฮมสเตย์ของปอเนาะ
เจ้า
ตอนขั้นแรกก็ยินดีต้อนรับพี่น้องมาหา ได้อู้ได้จ๋า ม่วนอกม่วนใจ วันหน้าวันตามันเตียวมาใจ หรือเฮาจะบ่ดัดจะงอมใจ หุนตังบ่เตียว 3 วันก็มอง บ่ไปหาพี่หาน้อง 3 วันก็เศร้า
เจ้า
<laughs> อันนี้นะ สืบเอยสืบสานตำนานไตลื้อ ว่าจาวเฮาก็คือไตลื้อเหมือนกัน แจ้งไต่หุนเนอออกตกคืนวัน เฮาฮักหุ้มกันจะเจอโมโย จักเคอฮานอย ตั้งแต่เมืองโก สิบสองปันนามาฮอดเมืองไทย จักเคอนี่ ดึงเคอน่ะ
เคออันนี้
เคอมแตงให้เนี่ย จักเคอฮานอยน่ะ
เคอมาแตง นี่เนาะ เจ้า อันเดี๋ยวป้อพลปาน้องเก่าไปผ่อตังใน
ครับ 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 ได้แนะนำว่า ขั้นแรกก็อันนี้ก็หม้อซ่วยตีนเนาะ
หม้อซ่วยตีน
หม้อซ่วยตีน หม้อซ่วยตีน ซ่วยตีนเนี่ย
นี่เนาะ
ล้างตีน หม้อล้างตีน ขึ้นเฮอก่อนขึ้นหอขึ้นเฮินก็ล้างตีนให้เกิน อันนี้ก็มาที่คืนนี้ก็บ้านรุ่นลือเฮาว่าปุ้มปุก ปุ้มปุกเนาะ ปุ้มปุก ขานเป็นคนเมืองเฮาก็ตีนคันได นี่ก็ขึ้นไดมาแล้วก็ตู้เฮินนี่เนาะ
เจ้า
มีกวางโตยนะ กวาง
กุนลือ
กวาง
กุนลือสมัยตะมื่นเปิ้นอีมีกวางหอย
หลิ้นกวาง เฮาเรียกว่าหลิ้นกวางกันเนาะ อันนี้ นี่เป็นห้างน้ำเนอะ ห้างน้ำ ห้างน้ำนี่น้ำโบย น้ำโบย นี่น้ำโบยก็มาตักน้ำเนาะ น้ำกิน น้ำกิน <laughs>
ครับ
อันนี้อันน้ำตูนใส่น้ำ
ตูนใส่น้ำ
น้ำตูนใส่น้ำ
จากหน่วยห้ามบ่น้ำก็
เป็นมังน้ำเต้า เป็นใส่น้ำตุ้น น้ำเป็นน้ำ ใส่น้ำ อันนี้ก็เป็นน้ำเมื่อก่อน
อ๋อ
ก๊อก
ครับ
โอ้ย อันนี้ก็เวลามีแขกมีหยัง
มีแขกมาก็ มีแขกมาก็เฮาก็ เฮาเฮินก็ เปิ้นเอาวางไว้ที่แจงเฮินนั่นน่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำหรือน้ำต้นก่อ
น้ำต้น
อ๋อ ห้องแบบคนเรือน
ต้น น้ำต้น
หรือเฮาก็น้ำตุ่นเนี้ยเจ้า
ครับ แต่ก่อนเปิ้นมีก๊อกปากปีนนั่นน่ะ
ก๊อกปากปีน
ก๊อกสั่นมาอีกนะ แต่ไม่
บ่เคยหัน
เนี่ยบ่เคยหัน ได้หันเนาะ แต่ก่อนเป็น
บ่แต้นแหละ
มันแต้นแหละเนาะ
สวัสดีเจ้า ตอนนี้น้องเก๋านะเจ้า ก็อยู่กับป้อพลตี้โฮมสเตย์เฮินไตลื้อของป้อพลนะเจ้า ป้อพลเจ้า
ครับ
อันนี้คือเป๋นเฮินของป้อพลเลยก่อเจ้า
เป๋นเฮินของป้อพลครับ
อ๋อ แล้วก็เอามาเปิดเป๋นโฮมสเตย์
เปิดเป๋นโฮมสเตย์
อ๋อ ก็เป๋นเฮิน เป๋นของแบบสมัยตะเมินแล้วอี้เนาะ
ครับ
ก็เป๋นจะนี้เลย
ครับ ครับ เพราะว่าจำลองมาจากของป้อปู่ของป้อหม่อนตี้อันบ้านยายแสงดานะ
อ๋อ
อันนั้นก็เป๋นป้อหม่อนของนี่
เป๋นป้อหม่อนของ
ครับ ป้อพล ครับ ครับ เป๋นป้อของแม่ของป้อลุงพล
อ๋อ
เลยฮักเฮินไตลื้อ แล้วก็เลยสร้างมา ตอนแรกก็คิดว่าจะแปลงเป๋นโฮมสเตย์ แล้วก็พอดีสร้างขึ้นมาแล้ว แล้วก็พอดีก็คิดว่า โอ้ เอาเป๋นโฮมสเตย์ดีก้านะ เฮินไตลื้อของเฮาอี้แน่เนาะ
อ๋อ ก็ลูกหื้อหลาน
ลูกหื้อหลานได้ผ่อสืบทอด
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของไตลื้อของเฮานั่นแหละ ครับ ครับ
อ๋อ เจ้า หื้อกุนต่างถิ่นต่างหยังเปิ้นได้ฮู้ได้หันเนาะว่า
ครับ
เฮินไตลื้อเป๋นอย่างใดอี้เนาะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
มันก็มีหลายอย่างเนาะ ป้อก็เป๋นกลุ่มของกอง เป๋นโตตีกลอง ปู๋จาสะบัดใจ๋โตยอี้แน่
อ๋อ โอ้
ไอ้น้องจิ้วเขาตี้บ้านแวนก็มาก็ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงตวยกั๋นนั่นแหละ
เจ้า ฟ้อนดาบฟ้อนหยังอี้เนาะ เจ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างว่าถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวตี้อื่นเปิ้นมาพักอี้เนาะเปิ้นก็แบบป้อพลก็อี้มีกับข้าวอะหยังหื้อเปิ้นอี้แม่น
ครับ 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 มีขันโตกครับ
อ๋อ ก็อี้กิ๋นกั๋นตางบนเฮิน
ตางบนเฮินนี่แหละ
อ๋อ เจ้า
ถ้านั่งลุ่มก็คนไทยก็ขึ้นเจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่า
เจ็บหัวเข่า อีเนาะ เราเลยแป๋งนี่โต๊ะนั่งแคร่เฮานี่แหละ พื้นเมือง แบบพื้นเมืองเฮาเนาะ
เจ้า ส่วนมากอันกำกิ๋นตี้ป้อพลเอามาสู่นักท่องเที่ยวนี่อี้เป๋นอะหยังเจ้า
อ๋อ ถ้าเป๋นจีนเขาก็จะมีแกงฮังเล จีนซ้ำพริกของบ้านเฮาเนี่ย
โอ้ ลำ
เปิ้นฮ้องจีนเนื้อโขนี่แหละเนาะ
เจ้า
มาย่าง มาจุบ แล้วมาโข เป๋นคนไทลื้อเฮาว่าจีนซ้ำพริก แกงผักกาดจ๋อเนาะ
เจ้า วันนั้นของลำ
ในแกงผักกาดจ๋อ มีแอ่งแทะ แอ่งแทะฮู้จักก่ะ
ฮู้จักอยู่ แต่บ่เกยกิ๋น
แล้วก็มีปลาปิ้งอบเนาะ ปลาปิ้งอบ ส้มผักกาดนี่นะ
อ๋อ
น้ำพริกน้ำหน่อก็มี
อ๋อ อันนั้นก็คืออี้เป๋นหลักๆ ตี้ว่า
เป๋นหลักๆ ของเฮา
เวลาเปิ้นมาเฮาก็เอานี่สู่เปิ้นอี้เนาะเจ้าเนาะ อันเดี๋ยวรบกวนป้อพลปาอันน้องเก๋าไปผ่อตังในเฮินตวย
ครับ
อี้เนาะ
อันนี้ป้ายนี่มันเป๋นอันลวดลายของอันคนมะเก๋าเนี่ยเนาะ คนมะเก๋า แล้วก็เปิ้นบ่ได้สืบทอดมา แล้วก็ไว้เฮินลื้อของป้อนี่แหละ ครับ ครับ <laughs> ไปของป้อนี่แหละ อันบัดประตูนี่ก็ได้สร้างเหมือนเก่า ประตูแอะ ประตูนี่นะ
มันเป็นประตูจะไดอะเจ้า
เป็นประตูอยู่เข้าไปเลย
อยู่เข้าไปเลยเนาะ
อยู่เข้ามาเลย
อยู่เข้ามา
โอ้ ขึ้นมาป้านั่นทำไร <laughs> ได้นี่
เขาบ่ได้เก็บเนาะ อีลุงเสาไหมเนาะ อ๋อ ยังจะนั่นอีเนาะ อ๋อ
หน่อกล้วยน้อยโป๊กขึ้นนะ
อ๋อ เจ้า
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเปิ้นบอกเจ้าตี้บอกอะหยังนี่เนาะ เจ้า
นั่นก็ดาบ เป็นดาบมะเก๋า ดาบมะเก๋า
อันนี้กี่ปีแล้วเจ้า
โอ้ หลายปีแล้ว
อันนี้นะ
มีสองด้ามสามด้าม หลายปีอยู่
อันไหนตี้เก่า อันนี้ก้า อันนี้
นั่น อันนั้น อันนี้กะ
อันไหน อันนี้ อ๋อ อันนี้
นี่ก็ของเก่าเหมือนกัน
ลากเขาได้ไหม
นี่ก็ของเก่า ได้ ได้ นี่
ครับ
เปิดไฟหน่อย
อ๋อ เป็นกระบี่
กระบี่
มันบ่หักเนาะป้อเนาะ
ครับ บ่หัก เป็นกระบี่
อ๋อ
มันงอได้โต้ย
กระบี่นี่มันจะงอได้มั้ยครับ กดได้
กดได้
ลากเข้ากำ
คุ้มนะ คุ้มเหมือนกัน
กระบี่นี่คมสองข้างเนาะ
ครับ ให้เปิดไฟหน่อยนะ
คุ้ม อ๋อ อู้ มันมีปลายแหลมนี่นะเจ้า
ปลายแหลม ครับ ครับ
เจ้า
นี่ป้อก็รวมไว้นี่เนาะ อันนี้มีอันใดเก่าสุดครับนี่ป้อ อันไหนเก่าสุด
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ ตี้ป้อกำนี่ก็เก่าสุดแล้วเนาะ
นี่ก็เก่า
อันนี้กี่ปีอะ 100 ปี
อันนี้ก็ 100 กว่าปีละ อันนี้ก็ป้อตาบุญ เปิ้นเอาหื้อได้ 3 เดือนตาย
อ๋อ
เปิ้นฮัก
ครับ
เปิ้นฮักเฮา
ป้อตาบุญเอาหื้อเป็นของ บ่ฮู้ป้อตาบุญได้มาจากไผหำฮู้เนาะ
คนของคนเฒ่าแต่ก่อน
โอ้ คนเฒ่าหลาย สืบกันมาหลายปี
แล้วตี้เปิ้นป้อนดาบนี่เปิ้นก็ใจ๊อันนี้เลยอะเจ้า
ใจ๊ตัวนี้ล่ะ จ้างออก
บ่ได้ออกเลย
เปิ้นจะยกนี่
ไหนเจ้า
ยกตัวนี้
ยกตัวนี้ขึ้นเนาะ
ยกตัวนี้ขึ้น
แล้วก็เอานี่ออก
จักไป เปิดได้
อ๋อ ไผบ่ฮู้ได้โดนขังอยู่ในห้อง
<laughs> ถ้าปิดมา อยู่เดินมา ตัวนี้จะลั่นลง
อ๋อ มันเป็นกลอนสลัก
กลอนสลัก
อีปิดก็อีเนาะ
ถ้ามันนั่นก็ มันก็
อ๋อ มันก็ลงตัวเดียวมัน
ลงตัวเดียว แส้ประตู แส้ประตูสมัยเก่า แส้ประตูสมัยเก่า นี่ก็ห้องโคเนาะ ห้องโคแบบโคไฟเฮานี่แหละ อันนี้เปิ้นว่าก้อนเสา ก้อนเสา ก้อนเสา แล้วก็หม้อนึ่งไหข้าว
อันนี้เปิ้นเอาไว้หยังอะเจ้า เอาไว้เวลา
อันนี้เอาไว้ย่างจิ๊น
อ๋อ มันก็อยู่บนนี่เลยอะเจ้า
ครับ ครับ เอาจิ๊นมาไว้นี่ ป๋าก็มันจะย่าง
อ๋อ แล้วก็ไฟก็อยู่
ไฟก็ขึ้นมา ไฟก็จะขึ้นมา ตัวนี้นี่เปิ้นว่าขา ขามึงแหละ เปิ้นมีตอกมีสัง เปิ้นเอามาย่างขา
อ๋อ
เปิ้นมีตอก หื้อมันนั่นมอดนะ หื้อมันมอดก็มาย่างขา ย่างขา อันนี้ก็ว่าเปิ้นว่าขาเหมือนกัน
แต่นี่เป็นไม้ซางไม้บงเนาะ
เปิ้นเอาย่างจิ๊น อันนี้ก็ถ้ามีอันจิ๊นมีป๋าสังก็ใส่สามาห้อยนี่ เอาน้ำใส่นี่
น้ำใส่หยัง
น้ำใส่เพราะว่าบ่หื้อมดลง
อ๋อ ภูมิปัญญาเนาะ
ภูมิปัญญา อันนี้เพราะว่าเอาน้ำใส่นี่
เจ้า
แล้วก็เอาจิ๊นเอาสังมาห้อยนี่
นี่เนาะ
มดบ่จะบ่ได้ลง นี่นะ <laughs> ขอสวัสดีพี่น้องที่มาเที่ยว นักท่องเที่ยวทุกๆ ท่านเนาะ ถ้ามาในเมืองเจียงคำ ก็มีเฮือนไตลื้อโฮมสเตย์ของผม เฮือนป้อพลเนาะ บ้านโฮมสเตย์ เพราะว่าตั้งอยู่บ้านธาตุ ใกล้กับวัดธาตุนี่แหละ วัดของบ้านธาตุนี่ ก็แนะนำหื้อนักท่องเที่ยวก็มีตี้นอน ตี้นอนก็เป็นฟูก กางสุด กางมุ้งเนาะ กางมุ้งแล้วก็พักได้หลายคนอยู่ สัก 10 15 คนนี่ก็รองรับได้ แต่ว่ามันมีห้องอยู่สองห้องข้างล่างมี แล้วก็ข้างบนนี่ก็นอนได้แปดคนแล้วครับ แล้วก็ถ้ากินข้าวแลงแยงผ่อลื้อก็มีขันโตกเนาะ ขันโตกของลื้อเฮา เพราะว่าเฮาก็มีแกง จะเอาแกงแคก็ได้ แกงผักกาดจ้อก็ได้เนาะ มีกัน มีจิ๊นก็มีจิ๊นซำพริก น้ำพริกน้ำหน่อ ก็หลายอย่างอยู่ ข้าวต้มขนม ขนมปาด ข้าวแคบ <laughs> เนาะ ก็ขอแนะนำกัน นักท่องเที่ยวมาแอ่วมาชมตี้บ้านธาตุ ถ้าชมการแสดงก็ไปที่วัดก็ได้
เจ้า ขอบคุณป้อพลหลายๆ เลยนะเจ้า ตี้วันนี้ได้มาแนะนำโฮมสเตย์ของกุนลื้อ ได้หื้อนักท่องเที่ยวหลายๆ กุนได้ฮู้ได้หัน แล้วก็เผื่อเปิ้นสนใจอยากมาใจ๊ชีวิตของกุนไตลื้อเฮาผ่อไอ้นะเจ้า ขอบคุณหลายๆ เจ้า
ครับ ครับ